ออนซอนฮิวพลัส สารส่งเสริมการเจริญเติบโตสำหรับพืชสูตรเข้มข้น ใช้ได้กับพืชทุกชนิด สกัดจากอินทรีย์วัตถุที่ผ่านการย่อยสลายทางชีวภาพ เพื่อให้ได้ humic acid เข้มข้น ละลายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อการนำไปใช้ของพืชได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทำลายดินและเซลล์พืช ไม่มีสารพิษตกค้าง ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ออนซอนฮิวพลัส ส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ส่งเสริมกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้อย่างดี ช่วยกระตุ้นในการติดดอกออกผล ออนซอนฮิวพลัสทำให้ระบบการแตกรากได้ดี ลดการใช้ปุ๋ยเคมี เนื่องจากระบบรากที่มีประสิทธิภาพ ออนซอนฮิวพลัสใช้ฉีดพ่นได้ทั้งทางใบและทางดิน สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยได้ทุกชนิด ออนซอนฮิวพลัส พืชแท้เกษตรสายอินทรีย์ คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา ออนซอนฮิวพลัส
ออนซอนเด็
ออนซอนฮิวพลัส สารส่งเสริมการเจริญเติบโต